สวัสดีครับคลิปนี้จะมาเปลี่ยนพื้นรองเท้าคัทชูนะครับซึ่งเป็นรองเท้ายี่ห้อ taywin นะครับ นะฮะพื้นมันเสกนะครับ นะฮะพื้นเดิมมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยอาการมันเสียไปหมดแล้วนะที่จะหักหมดแล้วนะครับนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับส้นก็ไม่สูงนะครับส้นก็ประมาณนี้นะครับครึ่งนิ้วนะครับนี่นะฮะส้นเก่ามาแล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะ ตรงนี้นะฮะ ยี่ห้อ taywin ทำมาช่วยมากเลยด้านในนี่เป็นกระดาษนะครับกันน้ำไม่ได้เลยนะครับโดนน้ำแล้วเปื่อยยุ่ยหมดแล้วเรือออกมาแล้วมีปัญหาหมดนะครับฉีกผุพังอันนี้ไล่ติดอันนี้ผมไล่ติดมาเอ่อติดหมดแล้วนะครับเป็นใช้กระดาษเคมีนะครับพวกนี้จะกันน้ำได้ไม่มีปัญหานะครับเนี่ยของเดิมเป็นกระดาษนี้หมดแล้วนะน้ำซ้ำยังใช้เหล็กตัวนี้หักอีกต่างหากนะฮะเนี่ยเดี๋ยวต้องดามเหล็กใหม่นะครับมันหักฮะสำหรับช่างมือใหม่นะถ้าว่า เหล็กเนี่ยมันหักนะครับต้องใส่ต้องดามนะครับถ้าไม่ดามแล้วจะเดินไม่ได้นะครับสำหรับมือใหม่นะโดยที่จะไม่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเวลาเดินแล้วมันกระโดดกระโดดนะครับจะหักอย่างนี้นะมันจะหักอย่างนี้เราจะเป็นต้องต้องเสริมนะฮะขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับตอนนี้ผม เจียขัดมอเตอร์มาเรียบร้อยแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะฮะรื้อพื้นออกมาหมดเรียบร้อยนะนะอีกข้างนี้ผมใส่คิ้วมาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่นะอีกข้างหนึ่งก็จะใส่ นี่นะครับคิ้วเป็นลักษณะนี้นะคิ้วเราต้องเริ่มต้นทา เราเริ่มเริ่มต้นทาเลยนะฮะ แล้วก็ใช้ ใช้แปรงออกมาก่อนนะครับใช้แปรงออกมาทาแล้ว ก็ใช้กาวยางเนี่ยนะครับนี่นะฮะใช้กาวยางเนี่ยนะครับตักเข้าไป อ่าเราก็ต้องทาคิ้วนี่ก่อนนะฮะ อ่าเราต้องเริ่มทากาวเลยนะครับทานี่นะฮะทาตรงคิ้วนี่นะครับทาเลยนะครับ นี่นะครับทาเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่นะครับ ทาในร่องนี่นะครับเออลืมบอกไปนะก่อนจะทาเราต้องไปขัดกับมอเตอร์เออมอเตอร์ก่อนนะครับอันนี้ผมขัดเรียบร้อยเลยนะฮะถ้าใครมีเครื่องมินิก็ครับ ถ้ามีใครมีเครื่องเจียร์มินิก็ใช้เครื่องเจียร์มินิขัดได้นะครับแต่ผมมีมอเตอร์ตัวใหญ่ผมขัดไปแล้วนะครับนี่นะถ้าเราไม่ขัดมันจะไม่ติดนะครับนี่นะฮะเราต้องทากาวอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยเสร็จแล้วเราก็ตักกาวหมดแล้วก็ตักกาวใหม่นะครับนะทาให้ทั่วเลยนะครับทาเข้าไปเลย เนี่ยลากไปยาวๆอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับลากลากยาวๆอย่างนี้ไปเลยนะครับนี่นะครับทาเข้าไปฮะ พวกนี้คู่หนึ่งมันจะได้พอดีนะครับมันจะมีเส้นยาวนะครับถ้าคู่ใหญ่ๆไม่พอต้องต่อนะครับแต่นี่เบอร์อะไรไม่รู้เนี่ยเออเบอร์เบอร์สี่สิบสามได้อยู่นี่นะครับต้องทำอย่างนี้นะครับอ้าวพอนี้พอเราทาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีก็แห้งแล้วเพราะว่านี้อากาศร้อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทาตรงนี้นะครับอ่าทาตรงตัว ไอตัวพื้นรองเท้านี่นะครับ เวลาทานะฮะเราก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่นี้นะครับตรงขอบมันนี้นะครับเอามือจับอย่างนี้นะครับบีบๆตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็เริ่มเลยนะฮะอย่าให้มันเลอะนะครับทาอย่างนี้นะครับทาลากยาวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ติดคิ้วมันสวยๆนะครับ เวลาการทำนะครับถ้าเราติดคิ้วดีมันก็สวยนะครับถ้าเราติดไม่ดีมันก็ไม่สวยนะครับมันอยู่ที่เราติดคิ้วนะครับสวยไม่สวยนะฮะ ถ้าเราติดคดไปคดมาเบี้ยวไปเบี้ยวมามันก็ไม่สวยนะครับ อ่านะครับ หลักๆก็เป็นอย่างนี้นะครับทาคิ้วก่อนเอ้ยทาตัวพื้นแล้วเราก็มาติดคิ้วอีกทีนึง อ่านี่ครับทาให้ทั่วเลยนะครับ อ่าทาอย่างนี้ไปทั่วๆเลยนะครับ นี่นะครับเราก็ต้องทาทาให้ทั่วเลยนะครับอันนี้ก็ทามาตรงหัวเลยนะครับนี่นะครับต้องทาให้มันดีๆนะฮะ อย่าให้มันเลอะนะครับถ้าเลอะแล้วมันเช็ดยากนี่นะครับทาอย่างนี้ให้ทั่วเลย อ่าหลังจากมันทั่วแล้วเราก็ทิ้งไว้ห้านาทีก็แห้งแล้วนะครับอากาศมันร้อนมากนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวจะซ้ำให้มันดีๆหน่อยตรงนี้เออเดี๋ยวเลอะนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดออกได้ อ่าอันนี้เราก็รอรอมันแห้งสักแป๊บนึง ห้านาทีกาวแห้งได้ได้ที่แล้วนะครับเราก็มาทำการติดเลยนะครับ เวลาติดนะให้เราเริ่มตั้งแต่นี้นะครับ นี่นะครับเราเริ่มต้นประมาณนี้นะครับติดเข้าไปโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จับผิดมุมเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจับผิดมุมเออผิดผิดมุมมุมโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอย่างนี้นะครับ เราก็วางประมาณนี้เลยนะติดเข้าไปอย่างนี้อย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะติดอย่างนี้เลย อ้าว เสร็จแล้วเราก็เอามือบีบตรงนี้นะครับวิธีติดคิ้วเนี่ยจะถ้าคนไม่มีประสบการณ์เนี่ยมันจะติดไม่ดีนะมันจะไม่สนิทนะครับต้องต้องดูให้ดีนะครับติดอย่างนี้นะครับเนี่ยติดอย่างนี้ไปเลย มือละมือเราต้องบีบด้านข้างนี้เลยนะอ่าทำอย่างนี้นะครับ เราต้องเล็งเล็งดูอย่างนี้นะครับติดติดเข้าไปอย่างนี้นะครับนี่นะฮะ ติดเข้าไปอย่างนี้เลย ติดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็ค่อยใจเย็นๆใจร้อนใจร้อนไม่ดีอ่าอย่างนี้นะครับ จะสวยไม่สวยมันอยู่ที่เราติดคิ้วนะครับถ้าเราติดดีมันก็สวยถ้าติดแล้วไม่ดีมันก็ไม่สวยนะครับบางครั้งอาจารย์ติดยังพลาดเลยฮะพลาดสองครั้งสามครั้งกว่าจะได้หลายครั้งเหมือนกันนะบางครั้งนะมันไม่แน่ไม่นอนนะฮะอ่าทำอย่างนี้นะครับ เออ ไม่ได้เดี๋ยวต้องเข้ามาอีกหน่อยโอ้ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย อ่าทำอย่างนี้นะครับ เอออย่างนี้นะครับทำเข้าไปเลย โอ้ว่าบางที อ่าดึงให้มันเป็นลักษณะทรงอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็บีบอย่างนี้นะครับบีบอย่างนี้ค่อยๆติดใจเย็นๆนะครับบีบอย่างนี้นะครับบีบไล่ไล่ขึ้นมาทีละหน่อยละหน่อยนะครับ ถ้าติดไม่ดีมันก็ไม่สวยนะครับพลาดแล้วพลาดเลย อ่าอย่างนี้นะครับติดเข้ามาอย่างนี้เลย มันสำคัญที่เราติดคิ้วถ้าเราติดสวยมันก็สวยถ้าเราติดไม่สวยมันก็ไม่ดีนะครับ วันวันเราต้องวางตำแหน่งให้มันดีให้มันตรงนะครับ เนี่ยมันจะยากอยู่ตรงที่เราติดคิ้วนี่แหละ อ่าเป็นลักษณะนี้นะครับติดเป็นเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นเป็นลักษณะนี้เลย เดี๋ยวเราเราเราต้องมาเล็งดูด้านหน้านะให้มันเสมอกันนะครับ ให้มันสวยๆ เออให้มันสวยๆหน่อย แล้วก็อีกข้างหนึ่งมามามาเทียบดูนะครับ ว่ามันมันเท่ากันไหมเราต้องแต่งนะเสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้นะอันที่ติดก่อนหน้านี้นะมามาเทียบกันให้มันเสมอเลยนะครับอย่าให้มันเล็กให้มันใหญ่นะให้มันเท่ากันเลยนะครับ เออทำทำลักษณะนี้นะครับมาวัดกันอย่างนี้เลยนะครับ เออใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ขยับเอาอันไหนมันมันเล็ก มันใหญ่ไปเราก็มาขยับเอาทีหลังได้นะครับ ทำอย่างนี้ไปนะครับตั้งใจเย็นๆ อ่าทำอย่างนี้นะครับทำไปเรื่อยๆครับ เออทำยากเหมือนกันนะเนี่ย เราต้องมาวัดให้เสมอกันนะครับด้านหลังนี่เราก็ต้องวัดนะครับวัดให้มันเท่ากันเลยนะครับนี่นะฮะด้านหน้าเหมือนกันนะครับวัดให้มันเสมอกันนะครับนี่นะฮะให้มันได้เป๊ะๆเลยนะครับพอมันเสมอเสร็จแล้วเราก็มันตัดตรงนี้นะครับตัดคิ้วนี่นะครับ เดี๋ยวซูมใหญ่ๆหน่อยนึงตัดตัดตรงนี้นะครับตัดตัดให้มันเลยมันตรงนี้หน่อยนะตรงรอยต่อมันนี่นะแต่ยาวพอดีนะพอดีไม่ได้ต้องให้มันเลยนิดหน่อย ตัดให้เลยนิดหน่อยเพื่อเราจะเอาดันเข้าหากันนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดันนี้เข้าไปเลย อ่า นี่นะครับติดอย่างนี้เข้าไปเลยนะครับนะฮะทำอย่างนี้เลย นี่นะครับออกมาแล้วมันจะสวยอย่างนี้นะครับออกมาเป็นรูปเป็นร่างอะไรอย่างนี้ครับอย่างนี้นะครับนะฮะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เราต้องไล่ไล่ดูได้แล้วไม่แน่ใจแล้วเอาตัวเนี้ยมาทาบดูอีกทีนึงว่ามันเท่ากันไหม โอเคเท่ากันแล้วนะครับเสมอกันแล้ว พอพอเสร็จแล้วเราก็มาทุบกับเหล็กสามขานะครับ ทุบกับเหล็กสามขาเดี๋ยวเอาเหล็กสามขามาแป๊บนึงอย่างนี้นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ส้นนี้เลยนะครับ อ่าเราก็ทุบเลย นี่นะครับทุบทุบเข้าไปนะครับ ทุบให้ทั่วเลยนะครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เราติดคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทำการขัดตัวนี้นะครับตอนนี้ผมขัดผมเจียผมขัดเรียบร้อยแล้วครับขัดจากมอเตอร์นะครับนี่นะครับส่วนไหนที่ว่าไม่มีเหล็กเราก็ต้องดำดำเหล็กที่นี้ไว้นะฮะถ้าไม่มีจะไม่ได้นะครับเพราะว่าของเดิมเหล็กมันฝังข้างในแต่ว่ามันหักแล้วแต่ผมดำนะครับขั้นตอนเราก็ต้องไปตัดพื้นอย่างนี้ก่อนนะครับ เอางี้นะครับวัดเข้าไปแล้วก็ตัดให้เป็นแผ่นลักษณะนี้นะซึ่งมันจะเป็นแผ่นใหญ่อย่างนี้นะครับนะครับเป็นแผ่นอย่างนี้จะยาวเลยนะครับนี่นะเราต้องตัดออกนะครับ ก็วัดจากนี่นะครับตัดออกมาออกมาแล้วเป็นชิ้นลักษณะนี้นะครับแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็มาทำการทากาวเลยนะครับ เราก็มาเริ่มทากาวได้เลยนะครับนี่นะฮะเราก็เปิดกาวใช้กาวยางเนี่ยนะครับตักกาวเข้ามาแล้วครับทาเข้าไปเลยนะครับเอ่อ นี่นะครับเริ่มตรงไหนก็ได้นะครับทาเข้าไปแล้วครับทาทาให้เรียบๆนะครับนี่นะครับเพราะว่ากาวยี่ห้อดาก้านี่มันดีอย่างนะมันมันไม่เหลืองเข้มนะครับ ทาเข้าไปเลยนะครับนี่นะฮะ อ่าทาทาให้ทั่วนะครับกาวหมดแล้วเราก็ทาเอ้ยกาวหมดแล้วก็ตักกาวเข้ามานะครับนี่นะครับทาให้ทั่วเลยนะครับ นี่นะครับ ทาให้ทั่วเลยนะอ่าอย่างนี้นะครับ เพราะรองเท้าสมัยนี้ แบบนี้มันไม่ค่อยมีแล้วนะครับเมื่อเมื่อสมัยมาสักสามสามสิบเอ่อสามปีสามสิบปีสี่สิบปีที่แล้วเราก็ใช้กันเยอะเลยนะครับรองเท้าแบบนี้นะเนี่ยเป็นลักษณะนี้เลยเป็นส้น เออเป็นส้นประมาณประมาณนิ้วรุ่นหรือหรือครึ่งนิ้วเนี่ยนะครับความสูงไม่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยเขาจะเขาจะต้องใช้กันอย่างนี้แต่ว่าสำหรับมือใหม่ก็ต้องดูไว้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเผื่องานมาเราจะได้ทำได้นะครับ นี่นะครับเพราะว่านานๆพอจะเจอทีนะครับไอ้พื้นประเภทนี้นะครับ เพราะว่ามันคนเขามันเป็นยุคเป็นยุค ยุคนี้เขาจะไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังมีเรื่อยๆนะครับนี่นะครับทำอย่างนี้ทาทาเสร็จแล้วเราก็มาทา เออเราก็มาทาอีกด้านหนึ่งนะครับนี่นะครับเรามาทาอีกฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ทาทาให้ทั่วเลยนะครับ ตักกาวกันนะฮะทาให้ทั่วเลย เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เนี้ยทาให้มันเรียบๆแล้วกันนะฮะทามันทั่ว อ่า นี่นะครับ ทาให้ทั่วเลย กาวหมดแล้วก็ตักกาวใหม่นะครับทาอย่างนี้นะครับไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะฮะทาเข้าไปเลย นี่นะครับ กดแปรงกันให้แรงๆหน่อยหนักๆหน่อยมันจะได้เรียบๆนะครับอย่าให้มันค่อนอย่าให้มันหนาอย่าให้มันขึ้นอ่าอันนี้ก็ทาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ อากาศร้อนๆนี่ประมาณห้าห้าห้าถึงเจ็ดนาทีก็โอเคนะครับอันนี้ทิ้งไว้แล้วครับประมาณห้าถึงเจ็ดนาทีก็เริ่มติดได้เลยนะครับ หลังจากกาวมันแห้งได้ที่แล้วเราก็มาทำการติดนะครับเวลาติดคือแค่ลักไปเลยอย่างนี้นะครับจุดตรงนี้นะเขียนจุดตรงนี้ก่อนที่เราจะติดนะฮะแล้วก็จุดตรงนี้นะเขียนปากกาแต้มๆไว้นะครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับตำแหน่งที่เราจุดจุดไว้นะครับ เวลาเราติดปุ๊บมันจะไม่พลาดเลยนะครับเพราะว่าไอ้พื้นแบบนี้มันจำกัดนะครับมันไม่กว้างเยอะเท่าไหร่นะแต่ถ้ามือใหม่เผื่อๆไว้ก็ดีนะครับแต่อันนี้ผมตัดแบบเผื่อนิดหน่อยเท่านั้นนะครับอาศัยความชำนาญนะครับแล้วก็เล็งตั้งแต่หัวนี่เลยนะครับเนี่ยเอาปากกาวางไว้อย่างนี้ก่อนครับกันมันติดนะฮะสำหรับมือใหม่นะดูให้ดีเงี้ยแล้วก็เริ่มต้นตั้งแต่เนี้ยเราจุดจุดข้างหน้า อ่าอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็พยายามเล็งด้านหลังให้มันตรงกันนะอ่านี่อ่านี่อาจารย์เล็งด้วยมันตรงแล้วนะฮะมันตรงแล้วปุ๊บเราก็เอาเอาปากกาออกนะครับแล้วเราเราก็ไล่ไล่กดอย่างนี้นะครับกดอย่างนี้ไปทีละน้อยละน้อยนะครับ อ่ากดอย่างนี้นะครับกดอย่างนี้เข้าไปครับ อ่ากดให้มันถึงแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าจะมีเลสอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมฮะเนี่ยเลสตรงนี้กดไปแค่นี้ปุ๊บอ่าพอเสร็จแล้วเราก็ทำอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้กดเข้าไปอย่างนี้นะครับกดเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ดันอย่างนี้เข้ามาปุ๊บโอเคนะครับอ่าอย่างนี้ได้แล้วนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้นะฮะเอาเออ อันนี้นะครับไขควงนะครับรีดตรงคิ้วนี่นะครับรีดตรงคิ้วให้รอบเลยนะครับรีดเพื่อให้มันติดแน่นๆนะครับรีดไปกดเข้าไปอย่างนี้นะครับนี่นะครับกดเข้าไปให้มันแน่นๆอย่างนี้เลย นี่นะครับรีดเข้าไปให้รอบเลยนะครับ นี่นะครับ เอามันรอบๆเลย เนี่ยเอาอย่างนี้นะครับ อิดกดให้มันแน่นๆเลยนะครับรีดเข้าไป อ่าไปให้มันแน่นไปเลย นี่นะครับ อ้าวพอมันเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาทุบกับเหล็กสามขานะครับ นี่ครับทุบทุบกับเหล็กสามขาแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับเหล็กสามขานี่นะครับ นี่นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับนี่นะฮะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วเราเราก็ทำการทุบเลยนะครับ เอาไปทุบเลยไล่ทุบตั้งแต่นี้เลยนะครับ ทุบให้แน่นนะครับทุบเข้าไปเลย อ่า ได้ได้ไล่ทุบให้หมดนะครับ อ่าทุบเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่าอย่างนี้นะครับทุบเข้าไปเลย ให้มันแน่นสนิทนะครับอ่าตอนนี้เราก็เปลี่ยนมุมนะครับแล้วก็หงายนี่ขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็เอาตรงส้นใส่เข้าไปฮะเนี่ยแล้วเราก็ทุบเข้าไปนะครับ <coughs> ทุบอย่างนี้นะครับทุบให้แน่นเลยนะครับ อ่า อ้าวพอแน่นเสร็จปุ๊บนี่เราเราก็ไปติดอีกข้างหนึงนะครับหลังจากที่เราติดแล้วเราก็เอามีดเฉือนออกนะครับ หลังจากเราติดพื้นเสร็จสับเรียบร้อยเราก็เราก็มาทำการเฉือนออกนะครับเวลาเฉือนก็ทำอย่างนี้นะครับเริ่มตั้งแต่หัวนี่เลยครับเพราะว่าตรงนี้มันจะพอดีกับมันเลยนะฮะเออเราก็เริ่มเริ่มเฉือนเลยนะครับวางวางมีดให้ตรงๆนะห้ามห้ามบิดห้ามบิดหงายลงเนี่ยห้ามเชิดขึ้นอย่างนี้นะเอาเอาเอาวางตำแหน่งมีดให้ตรงๆเลยนะครับไม่ได้เก้าสิบองศานะครับทำอย่างนี้เลยนะครับนะฮะดูลักษณะนี้นะครับ เนี่ยทำอย่างนี้เลยนะครับเฉือนเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่า เอาให้คมมันลอกคิ้วไปเลยนะฮะเอานี้นะให้มันลอกคิ้วอย่างนี้ไปเลยนี่นะครับทำเป็นลักษณะนี้นะครับยาวไปเลยนะครับ อ่านี่นะฮะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้ลอกคิ้วไปเลยนะครับถ้ามันเข้าลึกนะครับอ่าทำอย่างนี้ไปเลยทำอย่างนี้นะครับยาวๆไปเลยนะครับนี่นะครับอ่าอย่างนี้นะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้กดเข้าไปพอมันโค้งแล้วก็โค้งตามมันเลยนะครับนะครับ พอมันโค้งนี้เราก็ยกยกมีดให้ขึ้นตามมันนะฮะแต่ถ้าเราไม่ยกมีดมันจะมันจะแฉลบไปฟึดเลยนะครับก็ทำอย่างนี้นะครับ ทำลักษณะนี้ไปเรื่อยๆเลยอย่างนี้นะครับ เนี่ยทำในลักษณะนี้ให้มันลอกคิ้วไปเรื่อยๆเลยนี่นะครับ อย่างนี้นะลอกคิ้วไปเรื่อยๆนะครับอ่าอย่างนี้นะฮะ นะครับทำนี้ไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับสำหรับมือใหม่นะอ่าทำนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ให้มันลอกคิ้วเออลอกคิ้วไปเรื่อยๆเลยอ่าเสร็จอย่างนี้นะครับอ่าเลาะเลาะเลาะไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะครับนะครับ ยาวไปอย่างนี้เลยปื๊ดเลยนะครับ นี่นะครับทำนี้ไปเรื่อยๆ เอ่อพอมันโค้งตรงหัวเราก็โค้งตามมันนะครับโค้งตามนี้โค้งตามตามขอบของมันอย่างนี้นะครับเอาอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับอ่าอย่างนี้โอเคนะครับ อ่าแค่นี้เราก็ เฉือนสำเร็จเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็ นี่นะฮะต่อไปเราก็เอามาวัดตัวนี้นะครับ เอามาวัดว่ามันเท่ากันไหมนี่ครับนี่นะครับเอาวัดอย่างนี้นะเนี่ยตอนนี้มันจะเท่ากันอยู่แล้วนะเพราะว่าคิ้วมันเท่ากันอยู่แล้วนะครับความกว้างความยาวความใหญ่นะฮะเนี่ยมันเท่ากันพอดีนะครับเนี่ยได้หมดนะครับเนี่ยฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปแต่งกับมอเตอร์แต่งขอบกับมอเตอร์นะครับ เพราะว่าตัวนี้ส้นมันยังขาดอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องไปซื้อส้นนะครับส้นอย่างนี้ก็สูงประมาณ อ่าประมาณนิ้วหนึ่งนะครับนี่นะฮะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาใส่อย่างนี้นะครับอันนี้ของเก่ามันนะเนี่ยใส่แล้วมันก็จะสูงอยู่ประมาณนี้นะครับนี่นะฮะออกออกมารูปร่างมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนะครับนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปซื้อเดี๋ยวต้องไปซื้อส้นนะครับว่าส้นหมดนะครับพอมีเบอร์มันใหญ่เกินมันใส่กันไม่ได้ครับมันใหญ่มากนะฮะนี่ครับ ทำลักษณะนี้ก่อนจะใส่ส้นเราต้องเจียตรงนี้ก่อนนะเจียขอบนี้ให้มันเรียบร้อย หลังจากที่เราติดพื้นเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเราก็มาต้องมาขัด มาขัดมาเจียขอบนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเราถึงจะซ้อร่องแล้วเย็บนะครับ แล้วก็ใส่ส้นนะครับ ขั้นตอนเราก็เปิดมอเตอร์เลยนะครับ แล้วก็เจียเข้าไปเลยนะครับ ที่ไหนมันไม่ดีก็เจียเข้าไปเลยนะครับให้เรียบๆเลย เจียเจียเจียให้ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นคิ้วอย่าให้มันเป็นขึ้น เจียอย่างนี้นะครับเจียให้รอบเลย ตรงส้นนี้ก็ต้องเจียให้มัน เข้ากับรูปร่างในที่เราติดคิ้วไว้นะครับ ตรงหัวไม่ดีเราก็แต่งแต่งให้มันเสมอหน่อยนะ แต่งให้มันสวยๆ ไหนไม่ดีก็แต่งให้มันดีๆหน่อย อ้าวเสร็จแล้วเราก็จะมา เสร็จแล้วเราก็มาวัดดูนะครับเพราะว่า อีกข้างนี้เจียเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมาเทียบดูนี้ว่ามันจะเท่ากันไหมอ่านี่นะครับอ่าเอามาเทียบกันอย่างนี้นะครับนะฮะเอามาเทียบกันอย่างนี้นะ เอาให้มันเท่ากันแล้วก็โอเคนะครับ แต่ต้องส้นด้วยส้นนี้ด้วย อ่าโอเคแล้วครับอันนี้แปลว่าเสมอกันแล้วนะครับ นะครับออกมาอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวปิดมอเตอร์ก่อนอ่าเป็นลักษณะนี้นะครับ สรุปแปลว่าเจียตรงนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างนี้ก็เจียเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วทั้งสองข้างแล้วต่อไปเราก็มาทำการเซาะร่องนะครับ อ่าตอนนี้เราก็เจียเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับหลังไปซื้อส้นมาเรียบร้อยเลยนะครับนี่นะครับคือส้นอย่างนี้นะครับสูงประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณครึ่งนิ้วกว่าๆหน่อยนะครับนี่นะครับไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเออไม่ใช่ไม่ถึงหนึ่งหนึ่งนิ้วนะครับมันก็ประมาณครึ่งกว่าๆนะครับมันไม่ถึงหนึ่งนิ้วนะครับซื้อมาแล้วเสร็จแล้วเรามาวัดอย่างนี้นะครับนะวัดวัดวัดลักษณะนี้นะครับ เอามือเนี่ยจับตรงขอบนี่นะฮะจับตรงท้ายให้มันเสมอนะครับจับด้านข้างนี้นะครับเอามือเนี่ยจับตรงนี้ปุ๊บเสร็จแล้วมันจะพอดีเลยนะพูดง่ายคือคือจับอย่างนี้นะครับจับแบบนี้นะให้มันอยู่ใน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 ขอบตรงนี้นะครับจับนี้เลยวางเข้าไปอย่างนี้นะครับวางเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ วางเข้าไปอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาขีดขีดเส้นนะครับ นี่นะครับอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นอย่างนี้ครับ ก่อนที่เราจะเซาะร่องนะเราขีดก่อนนะสำหรับมือใหม่นะครับเราจับอย่างนี้นะครับจับอย่างนี้ให้ขีดเลยนะครับขีดอย่างนี้นะครับจับอย่างนี้นะขีดอย่างนี้เลยขีดอย่างนี้เลยนะครับอย่าอย่ามันไม่ค่อยเห็นเลยนะฮะให้ทำอย่างนี้นะครับเอาปากกาเอาปากกาจับจับจับลักษณะนี้นะครับอันนี้ตรงขอบตรงนี้เสร็จแล้วมันจะเป็นขนานของมันอย่างนี้เลยครับเนี่ยเส้นจะขนานขีดอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำให้รอบเลยนะครับนี่นะครับสำหรับมือใหม่นะเวลาเราชอบมันจะได้ไม่คดไม่โค้งนะครับนะครับเพื่อความมั่นใจนะแต่อาจารย์มันจำเป็นต้องต้องขีดก็ได้นะอาจารย์ซอกทีเดียวเลยก็ได้แต่ว่าอันนี้สอนแบบสำหรับมือใหม่ที่เขายังยังยังไม่รู้หลักการยังยังไม่ชำนาญเนี่ยคือขีดอย่างนี้นะครับพอเสร็จพอขีดเสร็จออกเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมฮะเส้นมันสะท้อนตาช่างก็ไม่ค่อยจะดีตาอาจารย์ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคือคือคือเส้นนะฮะเอาไปว่าขีดเส้นอย่างนี้นะมันเห็นหรือเปล่าเนี่ยตาก็ไม่ค่อยเห็นสะท้อนแสงอ่ะไปว่าขีดเสร็จแล้วก็วางวางตรงเหล็กสามขาเนี่ยนะครับเสร็จแล้วให้เรามาซ่อร่องนะครับ เซาะร่องก็คือทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขยับเข้ามาใกล้หน่อย เอ่ออย่างนี้นะครับ มันเป็นลักษณะนี้นะ ก็คืออย่างนี้นะครับ ใช้ใช้เหล็กเซาะอย่างนี้นะครับ กดอย่างนี้นะครับ กดตรงเส้นเลยนะฮะ กดเข้าแรงๆเลยนะครับ กดให้สุดแรงเลยนะครับ กดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลากไปตามเนี้ย ดันเข้าไปตามตามเส้นที่เราขีดมาเมื่อกี้นะครับ ทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ากดกดเข้าไปลึกๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวมันทะลุหรอกครับ สุดของมันก็ได้แค่นั้นนะครับ เนี่ย เป็นลักษณะนี้นะครับ ขีดเซาะอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย อ่า อย่างนี้นะครับ ก็ขีดตามเส้นมานะ อย่าให้มันออกนอกเส้นนะเดี๋ยวมันคด เนี่ย ถ้ามันโค้งเราก็โค้งตามของมันนะครับ ไซส์โค้งตามตามที่เราขีดนะครับ เนี่ยนะครับ อ่าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เซาะเป็นลักษณะนี้อึบ กดให้กดให้แรงๆ กดให้สุดแรงเลย นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ ดันเข้าไปเยอะๆ อย่างนี้นะครับ ดันเข้าไปเลย อ่า อย่างนี้นะครับ ดันเข้าไป ดันเข้าไปสุดๆ อ่า แค่นี้ก็โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่นะก็คือเศษของมันนะครับ นะฮะ เสร็จแล้วมันจะเป็นร่องอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมเห็นร่องอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็มาเย็บนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเย็บเราต้องประกอบส้นก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเจียตรงนี้ฮะ จะเจียตรงนี้ขัดตรงนี้แล้วก็ใส่ส้น แล้วก็อัด อ่า ขั้นตอนต่อไปเราก็มาทำการเจียตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อเราจะตอกส้นนะครับ เปิดมอเตอร์เลยครับ อ้าว ลืมเสียบปลั๊กอีก เอาละครับ เปิดมอเตอร์ได้แล้วครับ เสียบปลั๊กแล้ว เราก็มาทำการเจียอย่างนี้เลยนะครับ เจียอย่างนี้เลยนะครับ อาจจะขัดให้ให้ดอกมันเรียบๆอย่าให้มันอย่าให้ดอกมันนูนนะครับ ถ้าดอกนูนแล้วมันจะไม่สนิท อ่าอย่างนี้นะครับ ขัดให้หมดเลยบริเวณที่เราขีดเส้นไว้ อ่าขัดก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับนะฮะประมาณนี้ก็โอเคแล้วเสร็จแล้วเราก็มาขัดส้นตัวนี้นะครับ นะครับขัดส้นตัวนี้ ขัดอย่างนี้นะครับขัดขัดให้มันหมดเลยขัดออกให้หมด เออขัดอย่างนี้นะครับ ถ้ามีมอเตอร์อย่างนี้มันแรงเลยนะครับ ถ้ามันใช้พวกไอ้เครื่องเจียร์มินิมันไม่ไหวนะมันเล็กนะต้องใช้มอเตอร์ตัวใหญ่เนี่ยมันจะได้แข็งแรงนะครับ นี่นะครับเจียออกมาเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราก็มาทำการทากาวนะครับหลังจากเราเจียเสร็จแล้วเราก็มาทำการทากาวนะครับเพื่อจะติดส้นนะครับ ตักไอ้ตักกาวมาเลยนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ทากาวเข้าไปเลยนะครับนี่นะฮะทาเข้าไปอย่างนี้เลย อ่าทาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ครับสักอากาศร้อนอย่างนี้ห้านาทีก็แห้งแล้วนะครับนี่นะครับโอเคนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ตักกาวขึ้นมา ตักกาวขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ทาทาอย่างนี้นะครับทาทั้งสองข้างนะครับเนี่ยทาเข้าไปเลย ทาเข้าไปเลยนะครับทาอย่างนี้นะครับ อ่านี่นะครับแล้วก็ทิ้งไว้ห้านาทีแห้งแน่นอนครับอากาศร้อนอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เราก็ต้องทาทั้งสองข้างนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็อีกข้างนึงนะครับทาแล้วนะครับ ทิ้งไว้เลยนะครับรอมันแห้ง ห้านาทีโอเคแห้งแน่นอนเพราะอากาศมันร้อน พอกาวแห้งได้ที่ก็ทำอย่างนี้นะครับ ให้จับอย่างนี้นะครับจับอย่างนี้นะฮะ นี่นะให้ให้นิ้วมันโผล่โผล่ขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาส้นเนี่ยนะครับวางเข้าไปอย่างนี้นะฮะให้จับอย่างนี้นะใช่ไหมให้มันเป็นให้มันเป็นแบบกรวยขึ้นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำอย่างนี้นะครับกดเข้าไปอย่างนี้นะครับสลับมือใหม่นะวางอย่างนี้เลยวางเข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วเราก็เอามือบีบบีบขอบตรงนี้นะฮะบีบตรงนี้ด้านซ้ายด้านขวาบีบเข้าไปพอมันพอพอมันได้ที่ได้ทางเสมอแล้วเราก็กดเข้าไปอย่างนี้นะครับนี่นะครับกดเข้าไปอย่างนี้เลยโอ้ยโอ้ยสุดที่หลุดมืออย่างนี้นะกดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับ กดเข้าไปแล้วครับเสร็จแล้วมันจะอยู่ลักษณะนี้เลยนะครับมันจะได้ที่ได้ทางครับเสร็จแล้วเราก็มาตอกเหล็กสามขานะครับเอาเหล็กสามขาวางอ่าเดี๋ยวผมเอาให้ดูอ่าเหล็กสามขาวางอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะวางอย่างนี้เลยเสร็จแล้วเราก็ตอกครับตอกนี้เข้าไปเลย อ่าตอกตอกเข้าไปเลยนะครับ ตอกให้มันแน่น พวกนี้ห้านาทีกาวก็แห้งแล้วอากาศร้อนจัดเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าพอมันแห้งเสร็จแล้วโอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็มาทำการ เราก็มาทำการไอ้ตอกตะปูคือใช้อย่างนี้ครับใช้จากกรูนะครับสกรูอย่างนี้นะครับนี่นะครับสกรูอย่างนี้นะครับนะฮะอย่างนี้นะก็พูดง่ายพูดตามภาษาชาวบ้านก็คือตะปูเกลียวนี่แหละครับนี่นะฮะตอกเข้าไป ก่อนจะตอกเราก็ต้องกาให้มันพอดีนะครับตอกตอกสามตัวก่อนนะก็คือเออตอกสามตัวก่อนนะคือเอาด้านท้ายนี่ก่อนนะครับนี่นะตรงท้ายนี่ตัวนะตรงเนี้ยมันมีรูรูเดิมของมันอยู่นี่แล้วนะฮะนี่นะครับตัวหนึ่งจะได้ข้างหน้าเราก็เอาวัดวัดอยู่ให้มันอยู่ประมาณนี้นะนี่นะให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับให้มันอยู่ประมาณนี้ อย่าอย่าให้มันหวิดออกข้างนอกนะให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าได้จะกะมันพอดีเลยโอเคนะ อ่าเนี่ยอาจารย์กะพอดีแล้วนะเนี่ยเราก็เจาะรูน้ำไว้เลย เนี่ยเจาะเจาะรูน้ำอย่างนี้นะ อ่าไอ้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้เราก็กะให้พอดีเลย กะให้พอดีนะครับ เดี๋ยวมันจะยากหน่อยตรงนี้นะกะกะเดี๋ยวนะเดี๋ยวอาจารย์ไก่ เออทำอย่างนี้นะครับกะอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เอาตะปูตะปูเกลียวหรือสกรูนะครับยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ยัดเข้าไปอ้าวเสร็จแล้วเราก็ใช้ไขควงนะครับ เออเดี๋ยวหาไขควงยังไม่ได้เออเนอะ นะครับใช้ไขควงหมุนเข้าไปเลยขันเข้าไปนะครับขันแน่นๆเลยนะครับนี่นะครับ อ่าขันอย่างนี้เลย เออมันจะดีกว่าตะปูธรรมดานะครับตะปูตอกไม้มันยังมีสิทธิ์หลุดได้ง่ายนะครับแล้วอีกตัวต่อไปเราก็มาตอกด้านในนี้นะครับ นี่นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับรูเดิมมันพอดีนะครับเพราะว่า ของเก่ามันตอกอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาขันแล้วก็มาขันน็อตต่อเลย นี่นะครับขันน็อตอย่างนี้นะครับขันขันเข้าไปเลย โอ้ยนี่นะครับขันน็อตอย่างนี้เลย นี่นะครับมันจะไม่เห็นเนาะเอออยู่เนี้ยขันเข้าไปนี่นะครับ ขันให้แน่นเลย โอเคแล้วครับอันนี้ก็แน่นแล้วนะ ขันเข้าไปสามตัวครับ อ่าแล้วตัวที่สามก็ใส่เข้าไปอีก อ่านี่นะครับ เป็นลักษณะนี้นะเสร็จแล้วเราก็เอา ไขควงขันเข้าไป นี่นะครับขันเข้าไปเลยนะครับ เอาวางกันเหล็กสามขาเนี่ยขันเข้าไปเลย โอ้ยไม่ได้ไม่ตรง ไม่ตรง เดี๋ยวหมุนใหม่หมุนใหม่กะพลาดไป เดี๋ยวเราขยับลงมาอีกนิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจาะรูใหม่ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ไขควงหมุนเข้าไปขันเข้าไป เออขันให้แน่นเลย โอเคแล้วขันนี้แน่นเปี้ยเลยรับรองฮะอย่างนี้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วอีกข้างหนึ่งเราก็ทำอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาเจียตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเจียกับมอเตอร์นะครับเราก็มาแต่งขอบตรงนี้ให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับนี่นะครับเฉือนเฉือนเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเฉือนเข้าไปอย่างนี้นะครับให้มันเสมอแล้วเราก็ไปไปขัดกับกระดาษทรายกับมอเตอร์อีกทีนะครับนี่นะครับ ทำอย่างนี้ไปเลย แต่งให้มันเสมอนะครับบางทีมันล้ำออกมาหน่อยนึง บางทีมันก็ไม่เต็มบางทีมันก็เกินนะครับเราต้องแต่งให้มันเสมอก่อนที่เราจะไปเจียกับมอเตอร์ นะครับเป็นลักษณะนี้ อ่า แซะแซะเข้าไปอย่างนี้นะครับ เวลาเจียมอเตอร์มันจะได้ง่ายๆหน่อยนะครับ แต่บางคนขี้เกียจกับเจียเลยก็ได้นะครับแต่ว่าอาจารย์ไม่อยากจะทำอย่างนั้นเพราะว่าฝุ่นมันเยอะเกิน เพราะว่ามันเป็นแต่มอเตอร์ธรรมดามันไม่ใช่มอเตอร์โรงงาน อ่าทำอย่างนี้นะครับอ่าอย่างนี้ อ่าพยายามทำมันเสมอหน่อยอย่าให้มันเอียงซ้ายเอียงขวากันแล้วกัน อ่าแล้วก็เล็งๆดูก็ถ้ามันเสมอแล้วก็โอเค เดี๋ยวมันจะบานหน่อยตรงขอบมันนี่ต้องทำให้มันเสมอมันจะได้สวยๆนะครับไม่ใช่ว่าข้างหนึ่งตรงอีกข้างหนึ่งเอียงอย่างนั้นไม่ได้นะต้องทำให้มันเหมือนเหมือนเหมือนกันเลยนะครับถ้ามันเอียงก็คือมันเอียงทั้งคู่ถ้ามันเสมอก็มันเสมอทั้งคู่เราจะเอียงซ้ายเอียงขวามันจะไม่สวยนะครับ นี่ครับทำอย่างนี้ครับ อ่าแปลว่าโอเคแล้วครับตอนนี้เราก็ไปเข้าเจียกับมอเตอร์ได้เลย เดี๋ยวแต่งอีกนิดนึงอ่าเราโอเค อ่าตอนนี้เราก็มาเจียกับมอเตอร์เลยนะครับเปิดมอเตอร์แล้วก็เจียเข้าไปเลยนะครับ จับอย่างนี้นะครับ เจียเข้าไปเลยนะครับ อ่ากดเข้าไปแน่นๆเลยนะครับจะได้หมดไวๆ อ่าวิธีเจียก็คือเจียอย่างนี้นะครับ อ่าเจียเข้าไปเลย อ่า เอาทำให้มันเสมออย่างนี้นะครับ อ่าดูออกมาจะเป็นมันจะเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ ออกมาเนียนนะครับ ไอ้กระดาษทรายตัวนี้จะต้องไม่ต้องหยาบเกินนะถ้าหยาบเกินไม่ได้ตรงนี้มันจะหยาบถ้าละเอียดแล้วตัวนี้มันจะเรียบจะเนียนเลยนะครับ ก็ขัดเข้าไปนี่นะครับ อ่าพยายามขัดให้มันเรียบๆ ขัดให้มันเรียบๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่างั้นข้างนี้จะเป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับออกมาแล้วสวยงามนะครับและอีกข้างหนึ่งเราก็เจียอย่างนี้นะครับ จากเราเจียส่วนนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็มาทำการเย็บนะครับพอเราเย็บเตาได้สีดำนะครับไว้ข้างนอกนะครับไว้ตรงนี้นะครับแต่สีขาวอยู่ข้างในนะครับก็ใช้เบอร์สิบห้านะครับเป็นไนลอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็มัดตัวนี้นะครับมัดผมอย่างนี้ทีนะครับนี่นะฮะมัดผมอย่างนี้ทีนะครับเสร็จแล้วเราก็เริ่มต้นตั้งแต่นี่เลยนะครับแทงเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จับจับได้อย่างนี้เหมือนเดิมนะครับเกี่ยวกับเกี่ยวกับคอเข็มขึ้นมาดึงขึ้นมาเลยนะครับอ่าอย่างนี้นะครับดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วอันที่สองเราก็ทำอย่างเดียวกันนะครับนี่นี่เราจะไว้ด้านในครับบางคนสงสัยว่าทำไมต้องใช้สองสีก็คือว่าเราประหยัดได้นะครับคือสีขาวเนี่ยต้นทุนมันถูกกว่าแต่คุณภาพเหมือนกับสีดำนะครับว่าสีดำเนี่ยเขาคิดค่าย้อมมาถึงแพงนะครับนี่ก็คือการประหยัดอย่างนึงนะครับเนี่ยทำทำอย่างนี้นะครับจับ เอ่อจับได้อย่างนี้นะครับเราเราก็แทงแทงตรงนี้นะครับแทงไปนี่ตรงๆเลยเอออยู่ไปแล้วเดี๋ยวจับจับอย่างนี้นะครับเกี่ยวเข็มออกมา ดึงออกมาเลยนะครับอ่าเป็นลักษณะนี้เสร็จแล้วเราก็สอดห่วงเข้าไปบิดเกลียวเข้ามาข้างหน้าอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับอันนี้ความที่ห่างก็ประมาณหนึ่งเซนนะครับนี่ครับแทงนี้มาเลยจับอย่างนี้นะครับนี่นะฮะอย่างนี้นะเสร็จแล้วก็สอดเข้าไปสอดเข้าไปทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับบิดเกลียวทุกครั้ง จะบิดก็ได้ไม่บิดก็ได้ครับอยู่ข้างล่างนะครับแต่อาจารย์มันชินแล้วต้องบิดนะครับมือมันจะไปแบบอัตโนมัติเลยนะครับนะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย อ่าอย่างนี้นะครับความที่ห่างก็หนึ่งเซนนะครับเย็บเข้าไปเลย ถ้าถ้าเย็บอย่างนี้เซนนึงไม่น่าเกลียดนะครับเพราะมันอยู่อยู่ด้านล่างเพราะว่าเราไม่ได้โชว์มันนะครับอยู่ มันอยู่ด้านล่างไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นี่นะครับโอ้ยเดี๋ยวเราเอาใหม่ไหม อย่างนี้นะครับเอ่อเกี่ยวเดี๋ยวเกี่ยวได้ออกมาอย่างนี้ แนบกับข้างหน้าเสร็จแล้วมันเป็นลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่นะครับนี่นะครับเป็นลักษณะนี้นะโอ้ยไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะรอบนะครับ ในที่สุดเราก็เย็บจะเสร็จแล้วนะครับ อีกไม่กี่เข็มนี่นะครับ จะเสร็จแล้วเย็บรอบหมดเลยนะครับ อ่า เอออย่างนี้นะครับ อีกสองเข็มนะครับ จะเสร็จแล้ว ของเข็มดึงได้ขึ้นมาสอดห่วงแล้วแนบเข้าไปข้างหน้าแล้วดึงเข้าไป อันนี้ก็เข็มสุดท้ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มัดได้เลยนะครับ มัดเส้นตึงนะครับ มัดสองรอบ มัดอย่างนี้นะครับหนึ่ง เออ สองครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงเส้นในเลยนะครับ ดึงเข้าไปเลย ดึงให้จมนะครับอ่าพอเสร็จแล้วเราก็ตัดออกนะครับ ตัดเส้นในออกเลย ปุ๊บอ่า แล้วก็ตัดเส้น นอกนี้ออก มันจะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ได้นะครับนี่ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ นะขั้นตอนต่อไปแล้วก็ทากาวใส่พื้นนี้เหมือนเดิมนะครับ ใส่พื้นข้างในไว้เหมือนเดิม นี่นะครับ ใส่พื้นข้างในไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ออกมาเสร็จแล้วเราก็มามาแต่งมาตามมาขัดกีวีขัดสีอะไรเรียบร้อยนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับเป็นสับเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดนะครับ ในที่สุดเราก็ทำเสร็จสรรพเรียบร้อยขัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรองเท้า taywin นะครับ รองเท้าคัทชูรองเท้าหนังนะครับ นี่นะครับยี่ห้อ taywin นะครับ เนี่ยอันนี้เสร็จสรรพเรียบร้อย อันนี้ใช้พื้นตาสิงอย่างหนาเลยนะครับ นี่นะครับ ทำมาอย่างสวยนะครับ ดูรายละเอียดนะครับหาเย็บมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ดูอย่างนี้ไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ อ่าไม่เห็นได้ซูมให้ใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับนี่นะฮะเป็นรายละเอียดของมันนะเย็บจมไปหมดนะครับเพราะเพราะว่าร่องมันลึกนะครับ ทนทานทนนานแน่นอนนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ อย่างนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าเอาใจ เอฟ ซี นะครับทำแบบให้ละเอียดยิบเลยทำนานด้วยนะครับกว่าจะได้แต่ละฉากแต่ละช็อตนะครับ ใช้เวลานานมากเลยนะครับนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม